สวัสดีค่ะ เราจะมาบันทึกรายการค้าวันที่ 2 มกราคม ขายเชื่อ จอพลาสมาเครื่องละ 25,000 บาท จำนวน 2 เครื่อง ให้กับบริษัท LA จำกัด โดยออกใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง SI 0001/00002 เราจะเข้าไปที่ระบบโปรแกรม Smartbiz All นะคะ เราจะไปเลือกที่ระบบขายและรับจองสินค้า คลิกนะคะ แล้วก็จะไปคลิกที่ Workflow เราก็จะมาคลิกที่ Invoice สินค้า เราจะเลือกที่หัวข้อ 1.2 ขายเชื่อ เรากดโอเคได้เลยค่ะ จะเห็นว่ามีโปรแกรมมีรายการอยู่แล้ว เราจะเข้าไปเพิ่มที่ F3 เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะให้ระบบรันให้อัตโนมัตินะคะ เราจะมาเปลี่ยนวันที่เอกสาร เป็น 02/01/57 นี่เรากดโอเคค่ะ โอเค ตรงลูกค้ารหัสเราจะใส่จุดและ Enter 1 ครั้ง เราจะเลือกบริษัทจักรยาน LA กดเลือกหรือ Enter ยอดหนี้ขณะนี้คือ 0 บาท กดโอเค อันนี้ก็โอเคค่ะ ใช้รหัสสาขาของลูกค้าในรายงานภาษี กด Yes ค่ะ เราจะมาที่แท็บรายการสินค้า ช่อง T เราจะใส่เลข 1 รหัสสินค้าเราจะใส่จุดและ Enter เราจะเลือกที่จอพลาสมา เลือก ก็จะใส่จำนวนจากรายการเมื่อกี้คือ 2 เครื่อง กด Enter ค่ะ ก็กดโอเค นี่ก็เป็นการบันทึกรายการค้าวันที่ 2 นะคะ กด F10 บันทึก เราจะเห็นว่าโปรแกรมลงบัญชีให้เราอัตโนมัติแล้วนะคะ เราจะกดที่ F10 เพื่อบันทึก ระบบจะถามว่าเราพิมพ์ หรือไม่ถ้าในการทำงานเราจะปริ้นออกมาพร้อมกับส่งไปกับสินค้า แต่อันนี้เราจะลองพิมพ์ดูนะคะ อันนี้คือเราจะเลือกที่ ต้นฉบับ เรากดที่โอเค ก็คือจะแสดงที่หน้าจอภาพ แล้วก็กดที่ปริ้นได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นใบกำกับภาษีนะคะ ที่เป็นรายละเอียดที่เราลงไปเมื่อสักครู่ อันนี้ก็เป็นจอพลาสมา2เครื่อง หน่วยละ 25,000 บาท จำนวนเงิน 50,000 บาท อันนี้เรากด F10 เพื่อออกจากหน้าจออีกครั้งค่ะ ก็จะกลับมาที่หน้าจอเดิมก็เป็นอันเสร็จสิ้นการบันทึกรายการค้าวันที่ 2 นะคะ กดออก ค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes ค่ะ ก็จะเห็นว่าเพิ่มรายการค้ามาอีกหนึ่งรายการแล้วนะคะ ก็จะกดออก Cancel ค่ะ เสร็จการบันทึกรายการค้าวันที่